วังมันมีลงข้างล่างคน
ข้างล่างข้างล่างสองตัวเลย
แตก
เน้นเน้นในตรงนี้
บนบ้านนะ
โอ้ข้างบนข้างบนสองตัว
First blood.
ได้ ได้ได้
ช่วยด้วย ช่วยด้วย
อะไรวะแปลกๆทำไม
วน
รู้เลยพี่ชายคิดอะไร บอกผมพี่ชาย พี่ชายรักคิดว่า
First blood.
บ้างไม่รวย มีหล่อมีคนอังกฤษ
ฮัลโหลพี่ชาย
เยี่ยมเลยสวัสดีครับ
พี่ชาย
ครับ
พี่ชาย
ว่าไง
น้องน้องน้องผมบอกว่าชอบพี่
น้องทำไมชอบพี่
เขาบอกว่าคนชอบพี่เลยแบบว่าแบบ
น้องผู้ชายผู้หญิง
ผู้หญิงคะ
<laughs> เอาละเรียกว่าน้องผู้ชาย
นั่นแหละ
เออเอ้ยระวังข้างหลังข้างหลังกว้างหลังนั่นแหละ
สองตัวสองตัวพี่ชาย สองตัวสองตัวพี่ชาย
อยู่ข้างล่างกำลังวิ่งขึ้นมานะระวังมันมีลงข้างล่างคน
ข้างล่างข้างล่างสองตัวเลย
แตก
เน้นเน้นในตรงนี้ตรงนี้
มาแล้วกำลังวิ่งมา
ดาวดาวดาว ข้างล่างดาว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 
เอ
First blood.
อ เออ อยู่ไหนอีก
ผมแต่ผมไม่ไหวพี่ชายช่วยหน่อยช่วยหน่อย ช่วยหน่อยช่วยหน่อยพี่ชายช่วยหน่อยช่วยหน่อย ไม่ไหวไม่ไหวไม่ไหว
เอ้า
ระเบิดตัวเองเหลือเสื้อ
ทำไมถึงระเบิดตัวเองล่ะ
เฮ้ย โอ้เพื่อนบางทำไมเนี่ย
อยู่ไหน อยู่ไหนอ่ะ
โอ้เนี่ยมันอยู่ตรงเนี่ยสองตัวเลยพี่เพื่อนมันบังอะจบละ ขอตัวท้ายขอแบบช็อตเวอร์เวอร์เดี๋ยวผมเอาไปตัด ขอช็อตเวอร์เวอร์แบบยิงหัวแบบผมมาเรียกยิงหัวอะไรเงี้ย
มันสแนปยิงวะ เอ้า
Double kill.
อ๋อ
สุดยอด
เรียบร้อยเอาใหม่เอาใหม่
เอาใหม่เอาใหม่ เอาใหม่
เดี๋ยว ผมหาช็อตเวอร์เวอร์เดี๋ยวเอามาตัดเก็บปะ
ช็อตเวอร์ ไม่มีหรอกช็อตเวอร์
พี่ชายตอนนี้พี่ชายมีคนดูกี่คนอ่ะ
เออหกคนเอง
7 คนเข้าซ้ำเข้าซ้ำเข้าซ้ำได้ปะ
ไม่อันนี้ไม่รู้เหมือนกัน
พี่ชาย
ว่าไงครับ
เข้าซ้ำเข้าซ้ำได้ปะ
เข้าซ้ำแบบใช้แอดเข้าเดิมเหรอ มันน่าจะขึ้นอยู่มั้งพี่ไม่รู้เหมือนกัน
อะไรพี่ชายผมถามว่าถ้าไอเนี่ยจะขึ้น จะเข้าอีกได้ไหม
อ๋อหมายถึงเข้าเล่นเกมเหรอ
ใช่ใช่ใช่จะเข้าซ้ำได้ไหม
ไม่ได้สิเขาหนึ่งเกมเว้นหนึ่งเกมอะให้คนอื่นเล่นด้วย
แค่7 คนเอง
เจ็บเจ็บ ยิงอยู่ไหนอ่ะบนบ้านนะ
ข้างบนข้างบนข้างบน
First blood.
ได้ ได้ได้
ช่วยด้วย
ชุบได้ชุบได้ชุบได้มาชุบได้มาชุบมาชุบชุบได้ชุบได้ ซอยขอยแน่ซอยขอยแน่ซอยขอยแน่
เฮ้ยหัว
อุ้ยน้องน้องน้องผมชมพี่ชายแต่
ขึ้นเลยขึ้นชาร์จเลยขึ้นชาร์จเลย ขึ้นชาร์จได้ไหม ขึ้นชาร์จเลยชุบกันอยู่
ขึ้นมาได้
ระวังระวังด้วยระวังด้วยเออ
Triple kill.
ตายแล้ว โคตรไว มันขึ้นอยู่ พี่ชายอยากเล่นซ้ำอีกอ่ะ
เอาซ้ำยังไงไม่ได้คนอื่นเล่นด้วย
ถ้าสมมติพี่ชายสร้างห้องอ่ะ อันนี้พี่ชายถ้าจบตอนนี้พี่ชายจะสร้างห้องไหม
ยังยังรอก่อนพี่เพิ่งเล่นได้สามเกมเอง
พี่โหแล้วผมก็ต้องรอพี่ยาวๆเลยเนี่ยนะ
เอา ก็รอจริงคนอื่นเขาก็รอรอไม่ได้เหรอ
รอไม่ได้ผมอยากเล่น
เอาเล่นรอก่อนก็ได้ เอ้ยข้างบนบ้าน
เก็บหนึ่งเก็บหนึ่งเก็บหนึ่ง
บนบ้านตัวหนึ่ง
บ้านบ้านบ้าน บนบ้านโดนถูอยู่
บนดาดฟ้านะบนดาดฟ้าไม่ใช่บนบ้านนะ
บ้าน มันหักขาเจ็บแล้วเจ็บแล้วแล้วก็ตรงรั้วบ้านบ้านฟ้า ตรงรั้วบ้านฟ้า
ขึ้นไปบนบ้านแล้วสอง
ช่วยด้วย
อะไรวะแปลกๆทำไม
บนบ้านสองตัวเลยใครมีระเบิดไหม ชุบกันอยู่บนบ้านอะหลังคาน่ะ
เอ้า
เอ้ย
มีผมมีสองลูก
เออปาขึ้นไปข้างหลังอะโซนข้างหลังอะ มันอยู่ข้างหลัง
ได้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 
โอ้ยจะป๊บป๊บป๊บโอ้โหโคตรเจ็บ
แต่เพื่อนเอ้า ปั๊บปั๊บปั๊บเอาไงเอาไงยิงดิครับรออะไรยิงยิงยิง
เออชุบเพื่อนก่อนปั๊มยาก่อน แต่มันเล่นปืนเลยมันเล่นสไนอะ
ข้างบนข้างบนผมว่านี่มาไปได้
อุ้ยระเบิดระเบิดปาขึ้นไปดิ ตายเลยเนี่ยนะสองตัวนะ มาช่วยพี่ด้วยก็ได้ เอ้ยวงบีบแล้วเล่นเลยไม่ต้องช่วยแล้ว
ขอโทษขอโทษนะ ครับขอโทษนะ
เอ้ยปาระเบิดขึ้นไปได้ไหมน่ะ
First blood.
มันจะมีตัวอยู่ข้างล่างตัวหนึ่ง
น้ำเงินหมดแล้วอ่ะ
ไม่ต้องขึ้นไม่ต้องขึ้นไม่ต้องขึ้น ขึ้นไปทำไม
วง เชี่ย เอ้ยขอยาหน่อยขอยาหน่อย
ยิง โอ้โหสามตัวสี่ตัว ข้างหลังอีก
เออ สองตัวสองตัวสองตัวพี่ชายสองตัว
สี่ตัวเลย
สามตัวสามตัวเลยข้างหน้า
ระเบิด
สามตัวเลยข้างหน้า โหโคตรตึงอ่ะ
Double kill.
อ้าว ยิงได้ไงอ่ะ
ยืนยิงมุมบันได เหลี่ยมมันได้เหลี่ยมมันได้เมื่อกี้
อ๋อเรียนมาได้ โอ้จบละ
หัวโผล่หัวโผล่
ชนะ มาตลอดแต่เจอผมมาตายอยู่เลย ตอนนี้พี่ชายมีบัตรสร้างห้องกี่ใบอ่ะ
เหลือใบเดียว เหลือบัตรสร้างห้องใบเดียว นี่ก็หมดแล้วจะได้สร้างไหมเนี่ย
ใหญ่อะไรใหญ่ใหญ่ปะ พี่ชายเล่นหมดแล้ว ใหญ่อ่ะ
แรงใหญ่กว่าจะจบนานขี้เกียจ อุ้ย อะไรของมันวะเนี่ย
เลย
มันอยู่นั่นสองตัวเลยเนี่ย
สองตัวใช่
ระวังนะ
ครับผมสองตัว
ล่วงหนึ่ง
ครับผมอีกสองตัว
ระวังซ้าย ระวังซ้ายด้วย เดี๋ยวมันก็วิ่งเข้ามา แตก
เฮ้ย ผมยิงมันไม่ได้แต่มันยิงผมได้เป็นไงโคตรตึง
First blood.
ระวังซ้ายดูซ้ายด้วย
พี่ชายยิงเจ็บละไว้
อีกคนนึงอยู่ไหนวะยังไม่ออกมาเลย
คนนึงอีกคนนึงอยู่นู่น
หลังต้นไม้หลังต้นไม้
ทางบนบ้านแบบ
อยู่หลังต้นไม้
บนบ้าน L ตัวโคตรเจ็บอ่ะ บ้าน L อ่ะบ้าน L เพื่อนเบอร์3กำลังจะเข้าอ่ะ
เอา
ยังอยู่
Double kill.
พอแล้ว
Double kill.
ขึ้นได้บนบ้าน L นั้นอ่ะ
กระสุนเหลือ 46นัด88
ใช้ข้างบนระวัง บนบ้านเพื่อนช้าได้เพื่อนบนบ้านตัวเดียว
Triple kill.
อุ้ย อ้าวไม่ตาย เฮ้ย
รอรอเดี๋ยวก็วิ่งออกมา
ยิงหัวไม่ตาย เพื่อนนึกว่าตายแล้ว กระโดดต่อยอย่างมั่นใจ
ระเบิด
เจ็บแล้วอุ้ยพี่ชาย
Ace.
สวย ในคอม
แม็กกระสุนเหลือ30เมตร30 นัด
พี่ชายน้องผมถามว่าพี่ชายว่าเล่นไหนไหน
เล่นในคอมครับ
พี่ลองทำเสียงหวานๆให้น้องผมฟังดิ
มันว่า
พี่ชาย
<laughs> อายุเท่าไหร่กันน้องอายุเท่าไหร่เดี๋ยวถามก่อน
อายุ น้องผมอายุ7 ขวบผมอายุ 11
โอ้โหโอ้โห
10
11แล้วครับที
10 10อย่ามา
นะ
11แล้วครับ
อย่ามาเห็นไหมน้องบอกอย่ามาอย่ามั่ว
ผมครับผม
พี่หนูโหดกว่าอีกโดนหนูตีไปยังปัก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 ยังไม่เลิกยังไม่ออก
ถูก
เอาแล้วเอาแล้วโดนน้องขายแล้ว
เสียง อะไรวะปัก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 พี่ชายเขาคิดลึกนะเว้ย รู้เลยพี่ชายคิดอะไร บอกเลยพี่ชายคิดลึก พ่อพี่ชายร้านคิวอ่ะ
First blood.
ร้านคิวยังไม่พอร้านของ อุ้ยโดนไฟแปด โดนไฟโอ้โหโคตรเจ็บอ่ะ
เจ็บมากไหม
โอ้โหระเบิด มีทางหลบครับ ไก่
อีกคนนึงอยู่ไหนอ่ะ
มีทางหลบ ตัวนี้น่าจะเห็น
Double kill.
ผมคิดว่า
เอ้ยตัวนี้พี่ขอได้ไหม
เนี่ยกับผม
อุ้ย
เออ
ระวังระวังระวัง ไหนไหนไหน
ก็ผมบอกแล้ว
อยู่ไหนอยู่ไหนอยู่ไหน
พี่ชายของก่อนให้ พี่ฐาน
เอา
แบ็ค แล้ว
บริจาค
จบละ
เอ้ยนี่คืออะไรบริจาค
กับพี่ชาย
บริจาคเลือดแล้วยังมา stream อีก
ออกเลยออกเลยพี่ชายออกเลยออกเลย
FC เป็นห่วง